สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายคณพัฒน์ ตันทิกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อนภัสอายุ สิบเจ็ด ปี เกิดเมื่อวันที่ศุกร์ สิบสาม สิงหา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ แล้วก็ปัจจุบันศึกษาที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ แผนการเรียนคณิตอังกฤษ ห้อง ห้าทับหนึ่ง ครับผม แล้วก็ผมเนี่ยชอบสีฟ้ามากๆครับ เพราะว่า ชื่อนภัสเนี่ยมีความหมายว่าท้องฟ้า ซึ่งผมเองก็รู้สึกว่าสีฟ้าเราเราเรามองเนี่ยรู้สึกจะเห็นถึงความสบายใจและความโล่งนะครับ ผมเลยชอบสีฟ้าเป็นพิเศษ แล้วก็อาหารที่ชอบครับ ผมชอบอาหารฝรั่งมากๆครับ โดยเฉพาะ Subway นะครับ Subway ชอบกินพิเศษเลยครับ พิซซ่าก็ชอบครับ แล้วก็อาหารที่ไม่ชอบครับ คืออาหารจำพวกผักทั้งหลายแหล่ครับ ผมจะไม่กินผักเลยครับ ไม่ชอบผักมากๆ แล้วก็อาหารที่เป็นพวกอาหารทะเลบางชนิดที่มันคาวๆนะครับ ผมจะไม่ชอบเป็นพิเศษเลยครับ แล้วก็ผมนะครับมีพี่น้องหมดสองคนครับ คนแรกครับ ผู้ชายครับชื่ออเลน อเลนนี่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ แต่ว่าเราห่างกันแค่หนึ่งปีทำให้โตมาด้วยกันเลยเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันมากๆอะครับเลยสนิทกันมากๆ จนมันเหมือนเป็นพี่น้องกันแท้ๆนะครับ ปัจจุบันอเลนศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ แผนการเรียน gifted ครับ แล้วก็ผมมีคนครับน้องสาวครับ น้องสาวนี่ก็เป็น แม่คนเดียวกันแต่คนละพ่อครับ ซึ่งมี fact เล็ก ๆ ตรงนี้นะครับว่าพ่อกับแม่ผมไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เลิกกันไปเมื่อสิบปีที่แล้ว แต่ผมก็ยังไปหาพ่อบ้าง ไปอยู่กับแม่บ้างนะครับทำให้มีน้องสาวคนหนึ่งชื่อน้องเอวาครับ ปัจจุบันอยู่ประถมศึกษาปีที่สองเรียนปัญญาศักดิ์ครับ แล้วก็ คณะในอนาคตที่อยากเข้านะครับ ผมอยากเข้าอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ หรือว่าจะเป็นบาลักซียูก็ได้ครับ แล้วก็ งานอดิเรกของผมนะครับ คือการ เล่นดนตรีครับ ผมเนี่ยเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เล่นเครื่องดนตรีกลองนะครับ แล้วก็เล่นเบสครับ กลองผมเล่นตั้งแต่ประมาณ สิบ ขวบนะครับ ปัจจุบันก็สอบได้ถึง Trinity Trinity Grade ห้าแล้วนะครับ แล้วก็ เบสเนี่ยเล่นมาเพราะว่าเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วโรงเรียนราชวินิตเนี่ยมีการแบบเล่นดนตรีกันในวันเด็กนะครับ ซึ่งผมก็form band กับเพื่อนขึ้นมา แล้วก็เลยเราเลยเปลี่ยนไปเล่นเบสแทนนะครับ แล้วก็กีฬาที่ชอบครับ ชอบฟุตบอลกับปิงปองมากครับ ฟุตบอลผมเล่นตำแหน่ง goalkeeper นะครับ ปัจจุบันปกติก็จะเล่นกับคุณพ่อเป็นหลักเลยครับ คุณพ่อก็จะเล่นกับผมแทบทุกวันครับ ถ้าวันไหนผมกลับไปอยู่กับเขาครับ แล้วก็หนังที่ชื่นชอบนะครับ ผมเนี่ยชอบหนังเรื่อง The Green Book มาก ชอบ Green Book กับ The Hunger Game มากครับ แล้วก็มีfact เล็กๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษนะครับ ใน Netflix เนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษเยอะมากๆหรือหนังที่เป็นของหนังของต่างชาติเยอะมากๆนะครับ แต่ผมจะมีหนังอยู่ สอง เรื่องที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปดูครับ ที่ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไรจากหนังแนวนี้เยอะมากๆครับ คือหนึ่งเลยคือ เอ่อ The Crown ครับ The Crown ก็เป็นหนังของอังกฤษนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องราชวงศ์ของอังกฤษนะครับ ก็คือ Queen Elizabeth ก็จะได้คำศัพท์มากมายมากๆครับ แล้วก็จะได้สำเนียง British ที่ค่อนข้างโอเคแหละครับ เพราะว่าค่อนข้างฟังง่ายแล้วเพื่อนๆก็น่าจะจับใจความได้จากหนังเรื่องนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Sex Education ครับ ก็เป็นหนังเกี่ยวกับเรื่องเพศและเรื่องสถานในสถานศึกษานะครับ ซึ่งผมแนะนำไปดูที่ว่าได้ทั้งความรู้เรื่องเพศและความรู้ด้านภาษาอังกฤษครับ เพราะคำศัพท์ค่อนข้างไม่ยากเลย แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ผมกำลังสนใจด้านภาษาเยอรมันเป็นพิเศษครับทำให้ผมเนี่ยกำลังกำลังดูเรื่องทุนการไปต่อนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศเยอรมันครับ ซึ่งผมก็เพิ่งสอบไปกับโครงการ วาย เอฟ ยู Thailand นะครับ แล้วก็กำลังจะได้ไปประเทศเยอรมันในวันประมาณเดือนมกราครับ ผมเป็น วาย เอฟ ยู รุ่นที่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ มันจะได้ไปแลกเปลี่ยนช่วง มกรานี้ครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะติดตามชีวิตของผมเนี่ย ผมมีช่อง YouTube นะครับ เอ็น พี เอส Chap ครับ แล้วก็สามารถติดตามผมได้ที่ ไอ จี เอ็น พี เอส Chap เหมือนกันครับ เอ็น พี เอส ซี เอช เอ พี เอส ครับ ก็จะมีคลิปเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนหรือคลิปเกี่ยวกับพูดคุยเรื่องนี้ แล้วก็ตอนผมไปก็จะมีคลิปแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการไปแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับแลกเปลี่ยนก็สามารถทักมาได้ที่ ไอ จี เอ็น พี เอส Chap ครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมตอนนี้ ขอบคุณครับ